สำหรับคุณแม่ที่คุณหมอให้นับลูกดิ้นแล้ว การที่จะให้นับลูกดิ้นนะคะ มากกว่า สิบ ครั้งใน หนึ่ง วัน ก็คือจะต้องนับในช่วง จี เอ หรืออายุครรภ์ ยี่สิบแปด สัปดาห์ขึ้นไป หรือว่า เจ็ด เดือนนั่นเองค่ะ เราจะต้องตั้งอกตั้งใจนับนะคะ การนับคุณแม่ก็อาจจะนับง่ายๆก็ได้นะคะ คือนับหลังรับประทานอาหารเช้า หนึ่ง ชั่วโมงดิ้นเท่าไหร่อาจจำไว้ หลังอาหารเที่ยง หนึ่ง ชั่วโมงไปแล้วดิ้นเท่าไหร่ก็อาจจดไว้จำไว้ก็ได้ แล้วก็หลังอาหารเย็นจนถึงก่อนนอนนะคะ ลูกดิ้นเท่าไหร่ก็มานับรวมกัน ถ้าในหนึ่งวันดิ้นมากกว่า สิบ ครั้งก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ นี่คือหลักการนับลูกดิ้นง่ายๆ จะจดใส่สมุดสีชมพูเราก็ได้ หรือจะจดใส่โทรศัพท์เราก็ได้นะคะ เพราะบางครั้งคนไม่ได้พกสมุดสีชมพูไปด้วยใช่ไหมคะ จดใส่โทรศัพท์ก็ได้ เอาง่ายๆค่ะ ยี่สิบแปด สัปดาห์ขึ้นไปให้มากกว่า สิบ ครั้งในหนึ่งวันแต่หากคุณแม่นะคะ ท้องแก่ใกล้คลอดแล้ว ลูกของเราอาจจะดิ้นน้อยลง อาจจะดิ้นเบาลงนะคะ คุณแม่ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก คุณแม่ต้องใส่ใจในการนับให้มากขึ้นค่ะ บางคน เอ๊ะ ลูกวันนี้ถึง สิบ ครั้ง หรือไม่สิบ ครั้ง โดยเฉพาะอายุครรภ์แก่ ส่วนนำเข้าสู่ช่องเชิงกรานแล้ว อายุครรภ์ สามหก สามเจ็ด สัปดาห์แล้วนะคะ ลูกจะไม่ดิ้นบ่อย แล้วก็ดิ้นแรงเหมือนเดิม ทำให้คุณแม่บางคนมีความกังวลนะคะ ว่าลูกของเราดิ้นสิบถึง สิบ ครั้งไหมในหนึ่งวันถ้าหากคุณแม่ตั้งอกตั้งใจนับแล้วนะคะ ลูกของเราดิ้นไม่ถึง สิบ ครั้งในหนึ่งวันนะคะ ให้คุณแม่กระตุ้นด้วยตนเองก่อนก็ได้ก่อนที่จะไปพบคุณหมอนะคะ การกระตุ้นก็คืออาจจะดื่มน้ำเย็น อันนี้ก็ช่วยได้ หรือเปลี่ยนอิริยาบถ เช่นการนอนตะแคงซ้ายแล้วก็ตะแคงขวาทันที อ่า ดูซิว่าเขามีการเคลื่อนไหวไหมนะคะ หรือว่ากินน้ำหวาน อันนี้ก็ช่วยได้ แต่ไม่อยากให้กินบ่อย เดี๋ยวเป็นเบาหวานช่วงตั้งครรภ์นะคะ คุณแม่เรียกกระตุ้นในการสัมผัส อ่า เบาๆ กดลูบคลำนะคะ บริเวณท้องของคุณแม่เบาๆ ถ้าเขามีการตอบสนองสัมผัส นับลูกดิ้นแล้วมากกว่า สิบ ครั้งในหนึ่งวัน อันนี้ถือว่าปกติ ไม่ต้องไปพบคุณหมอก็ได้ แต่ถ้าเรามีการกระตุ้นยังที่แบบแนะนำไปเมื่อกี้แล้วนะ ยังไม่ถึง สิบ ครั้ง แนะนำว่าคุณแม่ควรที่จะไปโรงพยาบาล เพื่อตรวจสุขภาพทารกในครรภ์ หรือว่าทำ เอ็น เอส ที นั่นเองค่ะ เพื่อประเมินว่า อ่า ลูกดิ้นดี มีการตอบสนองดี มีท้องปั้นร่วมด้วยไหม การตรวจ เอ็น เอส ที เนี่ยจะช่วยตัวนี้ได้นะคะ สำคัญที่สุดเลย อายุครรภ์ เจ็ด เดือนขึ้นไปนับลูกดิ้นให้มากกว่า สิบ ครั้งในหนึ่งวัน หากอายุครรภ์น้อยกว่านี้นะคะ คุณแม่น้อยกว่า เจ็ด เดือนเนี่ยไม่จำเป็นนะคะ ว่าจะต้องให้ถึง สิบ ครั้งต่อหนึ่งวัน อ่า วันหนึ่งมีดิ้นมีตอด สาม ครั้ง สี่ ครั้งก็ได้แล้ว สำหรับอายุครรภ์ยังน้อยๆอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นต่างกันนะคะ สำหรับอายุครรภ์ เจ็ด เดือนขึ้นไปต้องนับมากกว่า สิบ ครั้งในหนึ่งวัน ถ้าอายุครรภ์น้อยกว่า เจ็ด เดือน อ่า วันหนึ่งมีดิ้นมีตอดไม่มีการอะไรปกติ น้ำหนักขึ้นดี หน้าท้องโตดี อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าปกติก็ฝากครรภ์ตามนัดได้เลย สำคัญที่สุดนะคะ ถ้าเรากระตุ้นแล้ว ลูกยังดิ้นไม่ถึง สิบ ครั้งในหนึ่งวัน ควรที่จะไปโรงพยาบาลค่ะ